คงไม่ดีแน่ๆ ถ้าตัวนี้จะโผล่มาหาเราตอนกลางคืน หน้าก็ไม่มี แถมยิงปืนแม่น แต่เห็นน่ากลัวแบบนี้หนอนชอบเล่นรถบังคับวิทยุเป็นชีวิตจิตใจ ล่าซอมบี้ ขี่กันดั้ม ดำน้ำ ขาดแต่ปลูกปะการัง พบกับทั้งหมดนี้ได้ใน Call of Duty Mobile เผลอแวบเดียวก็เดินทางมาถึงซีซั่นเจ็ด กับคอนเทนต์เพียบ พบกับตัวละครใหม่ Dark Shepherd Phantom เหมือนเอาซาตานมารวมร่างกับไซบอร์กยืนเรียงกับเพื่อนในทีมคือเด่นไม่ไหว พร้อมอาวุธประชิดและปืนลายดุยิงสนุกขึ้น เอ เอส Val Shadow Marksman การจัดการศัตรูด้วยปืนกระบอกนี้ จะมีหนามดูดวิญญาณผุดจากใต้ดินสะใจที่สุด ตัวละครนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Mystic Upgrade อัพท่าแอนิเมชัน อัพแขน ลายอาวุธ และลายชุดสารพัดใส่แล้วทรงพลังกวาดเรียบ แต่แหกสเก็ตบอร์ดเพราะว่าของมันต้องมี และใน patch นี้เตรียมพบกับการกลับมาของคลังแสง Girls Frontline ทั้ง skin Skyla Shadow of Deception อาวุธ เอ เอส เอ็ม สิบ Sleek Defiance ใกล้เข้ามาแล้วครับ ติดตามกันที่เพจ Garena Call of Duty แต่ผมขอแวบเล่นรถบังคับแป๊บหนึ่ง ตอนเด็กๆผมขับเก่งมาก พอมาเล่นในเกมนี้เก่งแต่ชนรถชาวบ้าน ทางเป็นหิมะ แต่ผมขับเป็นรถไต่ถังงานวัด คนอื่นเขาไปทางธรรมดา แต่ฟัง ซี เค มาเขาบอกให้คิดนอกกรอบ สรุปกูขับออกไปไหนวะน่ะรวมไปถึงระบบใหม่มาในนามกุหลาบผมไม่ได้พูดคำหยาบ อธิบายง่ายๆ คือ หากเราพลาดท่าดับในโหมด Battle Royale เราจะถูกจับโยนเข้าไปในห้องสี่เหลี่ยมเผชิญหน้ากับผู้เล่นคนอื่นแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง มันจะตื่นเต้นตอนเดินหากันนี่แหละ โดยผู้ชนะก็จะได้รับโอกาสกลับคืนสู่สนามอีกครั้ง ไปเกิดใหม่แล้วนะ และกลับมาอีกครั้งครับกับปฏิบัติการ Variant เป็นโหมดที่ผมชอบมาก เพราะผู้เล่นทุกคนจะได้ buff ส่วนตัวและ buff ทีมมาเสริมให้กับตัวละครทำให้ฉากต่อสู้จะดูดุเดือดคูณ สอง อัดกันชนิดแบบไม่ให้ผุดให้เกิด และระบบสะสม Variant Key มาปลดล็อก buff ชนิดใหม่อีกเพียบ ยังไม่หมดครับ ตัวเกมยังปรับสมดุลอาวุธ และเพิ่ม Quality of Life อีกหลายรายการ โหลดเกมเดียวได้เล่นหลายรสชาติมาก ๆ จาก Garena Call of Duty Mobile เล่นฟรีแล้ววันนี้บน iOS และ Android ครับ